สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 333 คลิปนี้พบกับยอดมวยในตำนานที่ยังมีลมหายใจ แก้ว แฟร์เท็กซ์ปะทะกับยอดแสนไกลเพชรยินดีณตอนนั้นปัจจุบันก็แฟร์เท็กซ์เหมือนกัน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2546 หรือ 2003 เมื่อ 22 ปีที่แล้ว ในศึกโตโยต้า D4D Common Rail ในพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์กำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง ที่เวทีมวยลุมพินีเป็นคู่เอกในรายการ เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ได้เวลาไหว้ครูก็ว่ากันไป นับว่าเป็นมวยที่หลายๆท่านก็ไม่เคยเห็น แม้แต่ตัวผมเองก็เพิ่งเคยเจอมา ในเมื่อเราเจอแล้วก็อยากจะให้ มีรักแฟนมวยได้ดูด้วย ก็ต้องหามาทั้งที่ภาพมันเบลอๆหรือ เป็นอะไรอ่ะมันไม่คมก็ต้องจำใจที่จะดูกันเนาะคงไม่ว่ากัน แม่นี่มวยคู่นี้ก็โน่นแหละ22 ปีที่แล้วที่เจอกันมา เพราะวันนี้ปีนี้ ชกมาตั้งแต่ปี 2546 ปีนี้ก็ 2568 เนี่ย 22 ปี ครับ และตอนนั้น ยังสังกัดอยู่คนละค่ายนะอย่างแก้วนี้ก็แฟร์เท็กซ์ ส่วนยอดแสนไกลก็เพชรยินดี ส่วนอายุนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงอายุ 19 ปีเท่ากันยังไม่พอ ยังเป็นชาวโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะว่ะ นั่นแหละ ปัจจุบันนี้ก็แตกแยกสาขา ไหนบอกว่าแก้วเป็นชาวชัยภูมิส่วนยอดแสนไกลล่ะโน่นเป็นคนหนองบัวลำพูว่ากันไปปี 2546 นั้นเขาบอกว่าเป็นชาวโคราชเหมือนกันเพราะว่าแก้วนี่อยู่ปากช่องนะส่วนยอดแสนไกลนั่นก็อยู่บัวใหญ่บัวใหญ่นี่ก็เป็นอำเภอที่ผมเกิดละว่าเป็นคนโคราชหลานยาโม สุดยอดของฝีมือไร้เทียมทานทั้งคู่อยู่แล้วครับฝีมือที่แบบว่าไร้กระบี่มีแต่หมัดเท้าเข่าศอกเท่านั้นที่จะโชว์ให้เห็นในไฟนี้สั่นตัว ดาร์บี้แมตช์ครับลูกยาโมทั้งคู่นะตอนนั้นนะปัจจุบันนี้แม่ต้องมาเขียนกันใหม่นะบอกว่าหนองบัวลำพูกับชัยภูมิว่างั้นเถอะ ว่ากันไปตอนนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะในนั้นก็คืออดีตแต่ถ้าพูดถึงโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมาก็มีคำขวัญอยู่ว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินดานเกวียนยกแรกแหกมานครับพี่น้อง กางเกงขาวทั้งคู่ยอดแสนไกลหันหน้ามาส่วนแก้วหันหลังมานี่แหละ จะบอกฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนต้องดูที่ไหนเอ่ยจะชัดเจนกว่าอ๋อแถบกางเกง มุมแดงกับมุมน้ำเงินยอดแสนไกลก็มุมน้ำเงิน ส่วนแก้วแฟร์เท็กซ์อยู่มุมแดงนี่ขึ้นให้แล้วแก้วแฟร์เท็กซ์ กับเพชรยินดีหลานย่าโมทั้งคู่ เป็นยังไงดาร์บี้แมตช์ ฝีไม้ลายมือ สิ่งที่ผ่านๆมานี่ยอดแสนไกลกำชัยมาแล้ว2แมตช์2ไฟว่างั้นเหอะ แก้วนี้ก็ถือว่างานนี้ล้างตาอยู่ใน มวยรอบ เป็นยังไงซึ่งแก้วนั้นผ่านมาแล้ว2ไฟ ในมวยรอบนี้ก็ชนะทั้งคู่ส่วนยอดแสนไกล ก็แพ้1ชนะ1อ้าวแสนไกลยับซ้ายมวยซ้ายทั้งคู่ครับโอ้โห โอ้โห ยอดมวยคอมพิวเตอร์นั่นก็ฉายาเขาละ ยอดแสนไกลแสดงว่าฉายานี้ได้มานานแล้วเนาะ ตั้งแต่ปี46อ่ะคู่นี้ ขอโทษครับ อายุนี่ก็เท่ากันเดะแม่ส่วนสูง เป็นยังไง ส่วนสูงนะตอนนั้นแก้ว แฟร์เท็กซ์สูง169เซนติเมตรส่วนยอดแสนไกล สูง170เซนติเมตร สถิติการชกแก้วนะตอนนั้น59ครั้งชนะ44แพ้12เสมอ3นะ เป็นยังไงครูคนแรกก็คือคุณพ่อที่ฝึกมวยให้ ที่ปากช่องโคราชนะสมัยนู้นเนาะ ส่วนยอดแสนไกลอายุก็เท่ากัน19ปีเพราะต่างคนก็เกิดในปีพ.ศ. 2528 ปัจจุบันสองคนนี้ก็อายุ40แล้วด้วย ตอนนี้ ยอดแสนไกลตอนที่ชกอยู่ในนะอยู่ม.4 ครับท่านผู้ชม ชกมา82 ครั้งชนะ61แพ้21เสมอหาได้มีไม่ เอาก็ราดกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน แกต่อยมาฉันก็ต่อยไปว่างั้นเหอะเอา มวยซ้ายกาดขวาออกโอ้โห ต่างคนต่างแลกยับกัน ยอดแสนไกลซ้ายมือนี่แหละครับแก้วแฟร์เท็กซ์อยู่ขวามือเป็นยังไงสมัยก่อนโน่นมวยรุ่นนี้แม่ ฝีไม้ลายมือไม่ต้องห่วงกำลังอยู่ในช่วงที่ โอ้ยขึ้นขวากะก้านคอเลย หมดยกแรกแหกหมาน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพันเอกจิระ นววราราตัดสินอยู่ลุมพินีมา 20 ปีนะตอนนั้น ไม่ธรรมดายกที่สอง เป็นยังไงขยับเข้าหาเดินเข้าหา ปกติตั้งหลักสู้แต่งานนี้เดินเพราะว่าใน มวยรอบนี้แพ้หนึ่งชนะหนึ่งมาแล้วงานนี้แพ้ไม่ได้โอ้โห ส่วนแก้วแฟร์เท็กซ์นั้น แม่ชนะสองนัดรวดมา ตอนนั้นแฟร์เท็กซ์กับเพชรยินดี แต่หลังสุดล่าสุดนั้นก็มาขึ้นเป็นแฟร์เท็กซ์เหมือนกัน ทั้งยอดแสนไกลและแก้วเป็นยังไงยังไง เดินเข้าหาตีหน้ายักษ์ขู่ไว้ก่อน แพ้มาแล้วไม่กลัวเคยแพ้ยอดแสนไกลมาสองครั้งกลัวซะที่ไหนล่ะ ขยับเข้าหา หลานย่าโมโอ้ย สมัยก่อนนั้นหลวงพ่อคูณยัง ไม่มรณภาพก็ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณเหมือนกัน ยังไง นึกถึงยอดแสนไกลนะตอนนี้ นั้นหรือเป็นตอนนี้จะนึกถึงนักมวยคนหนึ่งที่มีลำหักลำโค่นแม่ หลานยักษ์สุขพี่ไม้นั่นก็คือสกัดเพชรยินดี อยู่ในค่ายเดียวกันนี่แหละตอนนั้นนะ สกัดเพชรยินดี รู้สึกว่าเกิด 2,500 เกิดพร้อมกันกับผมเลยครับสกัดเพชรยินดี <laughs> โอ้ย ยังไงขยับเข้าหาเป็น สกัดเพชรยินดีหรือสกัดพรทวีนี่แม่ วิชาการไหว้ครูนี่สุดยอด โอ้ยังไงยังไง ต่อยทั้งมวยไทยและมวยสากลอาชีพมาแล้ว แต่งานนี้ยอดแสนไกลจะมาเป็นตัวแทนของชาวโคราชณตอนนั้นหรือเปล่าโอ้โหหมัดนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทั้งซ้ายและขวาถามว่าหมัดไหนหนักกว่ากันต้องถามแก้วแฟร์เท็กซ์โอ้โห ซ้ายขยับ ทั้งเตะซ้ายยับขวาเตะซ้ายตัดล่าง ยังไง ขยับก็หาก่อนนี่ยกที่สองอยู่นะครับออกซ้ายมายังไงหักไว้แล้วก็โดนซ้ายไป ยับขวามาก็ยับขวาคืน โอ้ซ้ายขวาขวาซ้ายขยับเข้าหาอีกยอดแสนไกลตีหน้ายักษ์คูไว้ก่อน รู้ไหมฉันชนะมาแล้วสองครั้งแล้วยังไงเสียบเข่าไหมอ้าวหมดยกโอ้โห ไม่มี replay ก็ไม่ต้องดูแล้วนะผมกะว่าจะทำ replay ให้ดูสักหน่อยก็ไม่ต้องทำนะเพราะว่าต่อยกันยาวเหลือเกินปั๊บเข้าไป กลัวท่านผู้ชมจะรำคาญเสียเวลาเอา ยกหนึ่งยกสองไม่ต้องรวมกันนะครับเอายกต่อยกไปเลยโอ้โหมัด ยังไง ยังไง ซ้ายมาก็ซ้ายคืน มวยซ้ายผ่านตลอดเหมือนกันอยู่แล้ว เอาสิเอาสิกลัวที่ไหน เป็นดาร์บี้แมตช์เหรอ ลูกหลานย่าโมเหมือนกันนะตอนโน้น ถ้าพูดแล้วก็พูดอีกนะปัจจุบันนี้ก็ กลายเป็นคนชัยภูมินั่นคือแก้วหนองบัวลำพูนั่นก็คือยอดแสนไกล แต่งานนี้ผมอ่านคำขวัญตัวเดียวกันเลยเป็นชาวโคราชโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน แกต่อยมาฉันก็ต่อยไป ไม่ต้องเกรงใจกันเนี่ยเห็นไหม ยังไงซ้ายเข้ามาบ้องหูถีบสกัดขวาไว้ก่อนแก้วโดนแยบแล้วก็ถีบแยบ ถีบสกัดตับฟรีห้าไว้ก่อน ขยับเข้าหาโอ้ยออกซ้ายมาอีกแล้วยังไงไม่เอาคืนเด็กกินเปล่าไปก่อนถีบขวาสกัดแล้วก็โดนเตะซ้ายเข้ามายังไงโอ้โหตัดซ้ายล่างเข้าไป แก้วกระเด็นไป300 เมตร โดนเคลียร์ล่างไปอีกทียอดแสนไกลแล้วโดน ซ้ายเข้ามาที่บนแล้วก็ถีบสกัดไว้ก่อนแล้วซ้ายเข้าไปอีกดอก ยอดแสนไกลแล้วก็ยังเดินเข้าหา ถามกันว่า โอ้ยออกซ้ายมีปัญหาไหมยอด แก้วก็ออกขวาคืนถีบสกัดตับฟรีห้าสกัดไว้อีกทีหนึ่งยอดแสนไกลเข้าหารวบลัดที่เอวไว้ก่อน ผลักออกไป แล้วก็โอ้ยดักดอกนี้สีข้างดูกส่วงนี่แหละเป็นยังไงผลักไว้ก่อนยังไม่เข้ากระดอกออกซ้ายไปก่อนหนึ่งดอก ผลักก็ออกขวาไปดอกหนึ่งแก้วยังไง ยอดแสนไกลเดินเข้าหาสืบเท้าเข้าหาออกซ้ายไปก่อนแต่ติดบังยังไงโดนนี่ครับสีข้างรับอ๋อบ้องหูไปทีหนึ่งโอ้โหกะก้านคอเลยแก้ว กะก้านคอไม่เป็นไรเสียบเข่ายาวๆไปก่อนยอดแสนไกลแลกคนละฉึกสองฉึก โอ้ยออกซ้ายมาอีกแล้วยอดแสนไกลยังไง แก้ววัดระยะแล้วก็ออกซ้ายไปอีกทียอดแสนไกลกระแทกหมัดซ้ายโอ้โหออกซ้ายไปวืดยังไงสับมือชกไปก่อน จวนจะหมดยกที่3แล้วยังไงต่อออกซ้าย ยอดแสนไกลออกซ้ายยังถักหัวไหล่ไปอยู่แล้วก็เตะล่างไปสักทีหนึ่งยอดแสนไกลยังขยับเข้าหา โยกอ้าวหมดยกที่3เฮ้ยเหนื่อย มวยสมัยก่อนเราก็จะดูประมาณนี้แหละครับโอ้โหภาพไม่คมชัดจะว่ากันนะครับนะ เราเลียตาดูเอาก็แล้วกันยกที่4ครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา ซ้ายยังไงล็อกก่อนล็อกของคอยไว้ก่อนล็อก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 อ้าวเข่าซอยยิกยิกซอยยิกยิกเอ้ยหักล้มลงไป กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที โอ้ย ยังไงล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้วยังไงต่อยังไงยังไงเสียบคนละฉึกสองฉึกคนละฉึกสองฉึก โอ้ยเรียกหักเหลี่ยมหักหักไม่หักโอ้ยซอกกันดิยังไงเสียบ ยัง อาจารย์เจียระเป็นยังไงยังโอ้โหโดนศอกไปอีกทีหนึ่งหมัดซ้ายขวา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 โอ้ยซ้ายขวายังไงไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้โหยำใหญ่ใส่สารพัดนึกโอสถนะยัง เอาคืนมั่งยังไงหมดแล้วล่ะหมดแล้วก็เอาคืนสิ โอ้โหไม่ได้รวมหมัดใหญ่เลยนะแก้วแฟร์เทคเอาตอนนี้ยัง กำลังวังชานี่สุดยอดอยู่แล้วเด็ก19ปีเราก็นึกถึงว่าเราช่วงอายุ19วิ่ง ข้ามทุ่งนา3ทุ่งไปหาสาวๆนี่ไม่เหนื่อยเลยครับ <laughs> ระยะทาง 2-3 กิโลนี่สบายเลยวิ่ง ผ่านทุ่งนาไปคันแทนานี่กระโดดข้ามไปเลยนั่นคือวัยหนุ่มของเรา เอาซ้ายขวาเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ยังไงผลักหน้าออกไปหมัดตุ้ยขี้โพไปอีกทีหนึ่ง ว่าไงก็แสนไกลเตะซ้ายเข้าไปอีกแก้วก็เอาคืนไปโดนหมัดคืนมาก็หมัดคืนไปซ้ายขวาบ้องหู เสียบเข้าเอาอาจารย์เจียระวิ่งแล้ว <laughs> รอบเลย ยังไงค้ำยันค้ำยัน ยังไงหมดยังแรงยังโอ้ยเถียงกันตลอดเถียงกันตลอด ยังไงเสียบมาก็เสียบคืนเสียบคืนก็เสียบมาเสียบมาเสียบคืนโอ้โหอาวุธเข่าแลกกันเลย โอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยมวยไทยครับนี่ หมัดเท้าเข่าศอกยังไงเอาสิมวยไทยรู้อยู่แล้วว่า นี่ นวะอาวุธมีอะไรมั่งตอนนี้ยังไม่ถึงนวะแล้วมีเหลือแค่8หมัดเท้าเข่าศอกขาดหัวไปเท่านั้นเอง นวะอาวุธปกติก็ต้องมีเท้า2หมัด2ใช่ไหมเข่า2แล้วก็ศอกอีก2รวมเป็น8ส่วนหัวโขกไม่มีก็ตัดออกไปยังไงต่อเอาละจวนจะหมดยกแล้วยังไงเข่าไหม เข่าโอ้โหเข่ามี5แบบ หมดยกเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนแล้วเข่าลอย เฮ้ยเหนื่อยแทน เอา เหลือยกสุดท้ายมาดูซิว่าการใช้หมัดนี่มี4แบบหมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดก็หมัดเสยเนี่ยหมัดเสยแบบนี้แหละเอายังไงต่อบ้องหูสิครับหมัดตรงเข้าไป ปักเข้าไปอีกหมัดตรง นี่เห็นไหม มีหมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดหมัดเสยเอายกสุดท้ายครับท่านผู้ชม ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วทำไมไม่น็อกกันสักที <laughs> เฮ้ยอาจารย์เจระก็จอบเหมือนจอบนกขุมเลย เหมือนจอบปลาบ้อน <laughs> จอบก็จอก็จอ เอาละแยบแยบไว้ก่อน ยังไงล็อกล็อกล็อก เอาดูซิว่าจะล้างแค้นได้ไหมสองไฟ ที่ผ่านมาเนี่ยแก้วเป็นฝ่ายแพ้ ตอนนี้กะล้างตา ยังไงอยู่ในมวยรอบด้วย ปากเข้าไป โอ้โห ขยับเข้าหาหมัดเท้าเข้าศอกมีอะไรงัดออกมาให้หมดแต่ศอก การใช้เท้าก็มีอยู่สองแบบ มีเตะกับถีบเท่านั้นเองเตะกับถีบจระเข้ฟาดหางล่ะครับ <laughs> โทษครับไอ โอ้ย ไม่ได้กินน้ำจะกินน้ำตอนพักยกก็ไม่ได้กิน เพราะเขาไม่มีรีเพลย์ให้ดูเลยอด โอ้ยดอกไหนเป็นดอกไหนถีบสกัดตับฟรีห้าศอกไว้ก่อนแต่ถีบไว้ก่อน แม่ถ้านึกถึงปัจจุบันนี้ก็จะมีมวยคาดเชือกนะ มวยโบราณเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วมวยโบราณเราก็มีอยู่ทั้งสี่ภาคโอ้ยยังไงมั่ง อ๋อขยับเข้าหา ยังซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้หักกะหักศอกอันนี้ ยังเอาแยกกันยังวะ แยก ยกสุดท้ายแล้ว ยังคือไม่อู้งานนะฮะเดินเข้าหาแล้ว อัดอย่างเดียวเสียบไหมเขาดูกำลังวังชาที ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โห ยอดแสนไกลดูที่โอ้ย แก้วซอกเข้าไปเอก รู้ยังว่าคะแนนใครก่อนน่ะนำ ต้องดูลักษณะที่ว่า ใครที่วางเชิงมวยที่ เย็บถอยหนีถอยปกติเห็นไหมบุกมาตลอดเลยยอดแสนไกลงานนี้ยกที่5นี่ก็เดิน คุมเชิงว่างั้นเนี่ยนั่นเห็นไหมเหมือนคุมเชิงยังไงไม่รู้เหมือนรู้ว่าตัวเองจะชนะหรือเปล่านี่เห็นไหมตอนนี้เป็นคนเดินก็คงเป็นแก้ว แก้วแฟร์เทค ยอดแสนไกลคุมเชิงแล้วทีบสกัดตับฟรีหาไว้ก่อนยังไงยังไง ล็อกไว้ก่อนเมื่อยเด้สัว โอ้โหอย่านะอย่าล้มนะ <laughs> ทีบสกัดไว้ก่อนสกัดไว้ก่อนแก้วต้องเดินลงทุนอ้าวหมดยก เขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อย มาดูซิว่ากรรมการทั้ง3ท่านที่อยู่ด้านล่างให้ใครยื่นมือซ้ายหรือขวาให้มาโดยไม่ต้องอ่านยื่นมือซ้ายก็หมาย ถึงมุมด้านซ้ายใครล่ะ ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์อ้าวไม่ใช่เพชรยินดีนะตอนนั้น แสดงว่าล้างตาไม่สำเร็จ3ไฟรวดที่แพ้ยอดแสนไกล ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ